สวัสดีทุกท่านนะครับพบกันกับผม FULLMAG นะครับอีกเช่นเคยนะครับ นอกจากจะรับชมได้ทางช่อง YouTube แล้วนะครับก็ยังสามารถติดตามรับชมเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือช่องแฟนเพจ Facebook ชื่อ FULLMAG นะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติดตามเพจ Facebook ด้วยนะครับ กระสุนที่ท่านเห็นนะครับก็เป็นกระสุน 9 มม พารานะครับ จะ 9 มม พารา 9 มม นาโต้ หรือ 9x19 หรือ 9 ลูเกอร์ก็อันเดียวกันนะครับ อันที่2นะครับ .45 นะครับหรือ 11 มม นะครับ นี่แหละครับ กระสุนทั้งสองแบบนี้นะครับหากจะเปรียบเทียบของพลังงานกระสุนแล้วนะครับ มักจะได้พลังงานกระสุนที่ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันนะครับ แต่ก็มีตัวแปรอะไรอีกหลายๆอย่างที่ทำให้กระสุนในชั้น .45 นั้นมีพลังงานหยุดยั้งที่สูงกว่านะครับ กระสุน 9 มม นั้นก็ถูกออกแบบมา ก่อนกระสุน .45 นะครับ เป็นกระสุนที่ถูกคิดค้นขึ้นมาตั้งแต่ปี 1908 นะครับ นี่นะครับ เป็นกระสุนที่มีอำนาจในการทะลุทะลวงสูงมากๆนะครับ ผ่านการทดสอบเข้า ในกองทัพหลายกองทัพทั่วโลกนะครับ ในอดีตนั้นมีประเทศไม่กี่ประเทศที่ใช้กระสุน 9 ม นะฮะเป็นกระสุนมาตรฐานกองทัพนะครับมีไม่กี่ประเทศนะครับ แต่ปัจจุบันนี้นะครับ กระสุน 9 ม นะครับถูกใช้ในหลายกองทัพนะครับ พูดง่ายๆว่าบนโลกใบนี้นะครับ ถ้าจะไปหากระสุนนะครับผมว่า กระสุน 9 ม เนี่ยก็ต้องหาได้ทุกๆแหล่งของโลกใบนี้นะ ขนาดนั้นเลยนะครับ ถัดมานะครับ กระสุน 11 มม นี่ถูกออกแบบมาทีหลังกระสุน 9 ม นะครับนี่นะฮะ แรกเริ่มแล้วก็มีประเทศไม่กี่ประเทศแล้วครับที่นำเข้าประจำการนะครับ อันดับแรกเลยก็เป็นทางประเทศของอเมริกานะครับ ผู้ประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมานะครับ อเมริกานั้นคิดค้นขึ้นมาแล้วก็นำเข้าประจำการนะครับแล้วก็หลังๆมาก็มีประเทศภาคีอีกหลายประเทศนำเข้าประจำการนะครับ 11 มม เนี่ยนะฮะ รวมทั้งไทยเราก็เคยนำเข้า ประจำการนะครับสำหรับกระสุน 11 มม อย่างเงี้ยนะครับ และทุกวันนี้เราก็ยังประจำการกระสุนขนาด 11 มม เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เรามาพูดเรื่องของพลังอำนาจของกระสุนทั้งสองแบบนะครับ กระสุน 9 มนะครับเป็นกระสุนที่มีความเร็วสูงนะครับ มีอำนาจทะลุทะลวงสูงนะครับ แล้วถ้าเกิดยิงพร้อมกันนะครับถูกยิงพร้อมกันนะครับ กระสุน 9 มมนั้นจะเดินทางถึงเป้าหมายเร็วกว่านะครับตามที่บอกนะครับว่ากระสุนเขามีความเร็วสูงนะครับ ไอ้11นี่ยังไม่ถึงเลยเป้าหมายแต่ขนาด9ถึงเป้าหมายแล้วนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดประสงค์นะครับที่ เป็นกระสุนที่ค่อนข้างที่จะมีอนาคตไกลนะครับ แล้วก็ยืนหยัดยืนยาวมาได้100 กว่าปีก็ถือว่าโอเคนะครับในขณะที่กระสุนร่วมยุคนั้นก็ล้มหายตายจากไปก็มีเยอะแยะไปนะครับ กระสุน 9 มนะครับมีความเร็วสูงนะครับ พลังอำนาจนั้น พอตัวนะฮะ เป็นอำนาจทะลุทะลวงที่สูงมากๆนะครับ นี่นะครับ แล้วก็กระสุน.45นะครับเอาละ บอกต้นๆอย่างเงี้ยนะฮะ ดุนๆกลมๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับไปแบบถึกๆนี่นะฮะ วิ่งไม่ต้องเร็วมากแล้วครับ วิ่งสัก 700-800 นี่ก็โอเคแล้วนะครับไอ้เจ้านี้วิ่ง 1,100 เศษๆนะฮะขนาด9เลยนะฮะไอ้เจ้านี้วิ่งก็จะ750ถึง800นี่ก็ได้อำนาจยั้งที่ค่อนข้างที่จะเหลือเฟือนะครับ แล้วก็เหลือเชื่อด้วยนะครับสำหรับกระสุนขนาด 11 มม อย่างนี้นะครับ ตำนานหลายตำนานนะครับกล่าวขานถึง อำนาจหยุดยั้งของกระสุนขนาด 11 มม นะครับ บางคนก็ พูดไปถึงขนาดที่ว่า เขาออกแบบมาเพื่อไว้ สังหารซามูไรระยะใกล้ๆนะครับ อันนี้ไม่จริงนะ เป็นเรื่องเล่านะครับแต่เรื่องเล่าบางเรื่องก็ถูกถ่ายทอดออกมานะฮะ ด้วยประสบการณ์ของผู้ที่ไปใช้อาวุธนั้นจริงๆนะครับ 11 มม นะครับก็เป็นกระสุนที่วิ่งช้านะครับ เป็นกระสุนที่วิ่งช้านะครับเพราะว่าเขามีน้ำหนักตัวที่สูงนะครับ น้ำหนักตัวหัวกระสุนนั้น230 เกรนนะครับใหญ่รุ่นมาตรฐานนะฮะ แบบนี้115 เกรนนั้นก็เท่าหมายความว่า คนละเรื่องเลยนะฮะคนละครึ่งนะครับ เขาวิ่งช้านะครับแต่ เขาถ่ายทอดพลังงานของกระสุนนะครับเข้าเป้าหมายได้ อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับแล้วก็ไม่ทะลุออกไปนะครับ ก็คือเขามีอำนาจหยุดยั้งสูงนะครับ นี่เลยนะฮะ ส่วนเจ้านี่ อำนาจหยุดยั้ง น้อยนะฮะแต่อำนาจทะลุทะลวงสูงนะครับ นะฮะ กระสุน2ประเภทนี้ผมเชื่อว่า ยังอยู่ในสายการผลิตอีกนานแสนนานนะครับ แล้วก็เชื่อว่านะครับตราบใดที่ ปืน ยังมีไกยิงอย่างเงี้ยนะฮะ ยังมีระบบการลั่นไกด้วยระบบ ไกอย่างเงี้ยนะครับไม่ใช่สั่งลั่นไกด้วยระบบเสียงนะฮะผมเชื่อว่าไอ้ กระสุน2แบบนี้นะครับ ก็ยังอยู่คู่ ชาวปืนของไทยและของโลกตลอดกาลนะครับ เอาละครับวันนี้ก็มาคุยกันเรื่องของกระสุน2ประเภทนี้โดยที่เราไม่เจาะลึกกันมากมายนะครับท่านใดมีคอมเมนต์ดีๆนะครับหรือมีความรู้ทักษะดีๆก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันในใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็คลิปหน้าจะมีเรื่องอะไรมาพูดคุยกันนะครับก็ อย่าลืมติดตามนะครับส่วนวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ